สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมรักมหัทนะ ตำแหน่งพนักงานบริการเป็นเจ้าหน้าที่ประสานการจ้างงานของนจพ.ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวนาลัยจังหวัดอุบลราชธานีศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวนาลัยจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีภารกิจในการ สอนอาชีพผู้พิการนะคะ คนพิการในแผนกคอมพิวเตอร์ แผนกนวดแผนไทย แผนกเกษตรผสมผสาน แล้วก็ ทอผ้าพื้นเมืองนะคะ แล้วก็หลักสูตรเราก็จะเปิดทั้งในสถาบันและก็ในชุมชนนะคะ เป็นหลักสูตรระยะสั้น และก็หลักสูตรระยะยาว พื้นที่ที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการบ้านศรีวนาลัยรับผิดชอบอยู่ในเขต 5 จังหวัดของอีสานโซนล่างนะคะ คือจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดยโสธร จังหวัด ศรีสะเกษ จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัด มุกดาหารค่ะ ศูนย์พัฒนามุ่งหวังในการส่งเสริมและภารกิจที่ทำก็คือส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพ ศักยภาพคนพิการให้มีอาชีพ มีรายได้ มีงานทำและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
สวัสดีครับผมชื่อนายพรชัยขาวผิวครับ ช่วยจัดการสถานที่ครับ พิการทางสติปัญญา
นอกจากช่วยงานสถานที่แล้วมีช่วยงานอะไรบ้างคะ
ช่วยตัดหญ้าครับ
ตัดหญ้าแล้วก็อะไรอีกคะ
ล้างแทงน้ำครับ
ล้างแทงน้ำเป็นบ่อบาดาลเนาะเป็นบ่อบาดาลต้องล้าง
ครับ ครับผม
ทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วนอกจากตรงนี้มีอะไรอีกคะ
ช่วยดูแลไฟฟ้าครับ
ระบบไฟฟ้าช่วยกับเจ้าหน้าที่เนาะ
ครับผม ครับผม
ซ่อมบำรุงอาคารที่ชำรุด
ครับผม ช่วยจัดเตรียมอุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างตามที่ เจ้าหน้าที่ บอกเนาะ
ครับผม
บอลไทยสามารถทำได้เลยใช่ไหมคะ ไว้ใจได้เลยใช่ไหมคะจัดเครื่องมือ
ทำได้ ไว้ใจได้ครับ
ไว้ใจได้ครับสำหรับน้องบอลไทยขาวผิวนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท SLRT จำกัดนะคะ ซึ่งน้องได้จ้างงานมาปีนี้เป็นปีที่ 4 จากการทำงานของน้องตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะคะ แต่ก่อนน้องเป็นเจ้าหน้าที่ปรับภูมิทัศน์
น้องก็สามารถที่จะเป็นผู้ช่วยในการจัด
ตัดแต่งสวนเตรียมจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องมือบอลไทยจะรู้ที่จัดเก็บหมดนะคะ
อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยช่างนะคะ
อันนี้ก็คือสิ่งที่น้องทำได้พัฒนาการที่เขาเพิ่มมาบอลไทยมีความสุขไหมคะ
มีความสุข
ได้ทำงานแบบนี้มีความสุขแบบไหนประทับใจยังไง
มีความสุขได้ทำงานครับ
ทำงานแล้วทำให้เรามีชีวิตเป็นแบบไหนยังไง
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นแบบไหนคะ
ดีขึ้นมากๆครับ
ดีขึ้นมากๆครับ
ดีค่ะ ฉันนางสาววันเพ็ญมณีทรัพย์ เงินทอนขอผ้าคืออะไรค่ะงานสัตว์ กินนี่ จังเซน จำกัด
น้องได้รับการสนับสนุนจากบริษัทคริสเตียนี่และนินเซ่นไทยจำกัดมหาชนนะคะน้องทำงานในมาตรา33ใช่ไหมคะ
ค่ะ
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 ค่ะขออนุญาตเสริมนะคะพอดีน้องเป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหว ซ้ำซ้อนด้วยนะคะมีทางจิตใจพฤติกรรมแล้วก็ ทางด้านสติปัญญานะคะ ค่ะแล้วค่ะ โดยแต่เดิมน้องเป็นพนักงานประจำโรงทอผ้าพื้นเมือง ของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการนะคะซึ่งมีภารกิจในการ รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้สืบทอดเนาะสอนให้น้องคนพิการเป็นการอาชีวะบำบัดไปในตัวด้วยนะคะเพราะว่าการที่เด็กมานั่งทอผ้ามานั่งกรอเส้นได้นะคะมากรอเส้นได้ซึ่งแต่ก่อนน้องพาวก็จะเป็นพนักงานกรอในสิ่งที่มองเห็นน้องเขามีความพัฒนาด้าน ความมุ่งมั่นนะคะความตั้งใจซึ่ง ความพิการของน้องซึ่งซ้ำซ้อนเนี่ยถือว่าคนอื่นมองว่าเป็นอุปสรรคนะคะแต่ด้วยการที่เรามองเห็นผ่านมาตั้งแต่แรกเริ่มน้องเขามีพัฒนาการที่มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นสูงเป็นคนที่อดทน แล้วก็ใส่ใจในเรื่องที่จะทำอะไรก็ช่างน้องเขาบอกว่าคนอื่นเขาทำได้ทำไมฉันจะทำไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่น้องพาวคิดตลอดนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจันเพ็ญวสุรี เป็นผู้ควบคุมดูแลน้องพาว วันเพ็ญบรรลือทรัพย์ จะพาไปชมการทำงานของน้องพาวนะคะ เชิญค่ะ ผ้าที่น้องพาวทอ ก็จะนำมา ทำเป็นผลิตภัณฑ์ของคนพิการ ในหน่วยงาน เพื่อจะเป็นรายได้ของ คนพิการในหน่วยงานนะคะ น้องพาวก็มีความพัฒนา ในด้านการทำงานดีขึ้นค่ะ แล้วก็มีความสุขในการทำงานมากขึ้นนะคะ
บริษัทที่ให้การสนับสนุน บริษัท โป อะไร
แพะ
โปรเกสค่ะเป็นบริษัทโปรเกส HR จำกัดนะคะ ค่ะซึ่ง น้องวนา ก็จะ พูดการสื่อสารด้วยนะคะแต่ว่า เวลาทำงานจะเป็นคนทำงานเร็วนะคะทำงานเร็วแล้วก็ทำงาน ไม่หยุดเนาะ
ค่ะว่าเนาะ
ทำ ไม้กวาดนี่เป็นอาวุธข้างกาย
กับพื้นเนาะ
ค่ะ จะกวาดเดินกวาดแดดร้อนเราต้องเรียกให้เข้าร่มเนาะ
เนาะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็พัฒนาการที่น้อง ที่เห็นน้องนะคะที่น้องแต่ก่อนน้องจะเป็นคนที่ไม่กล้าพูดกลัวคนเสียงดัง
วัว
กลั
คน
วคนพูดเสียงดังกลัวคนดุนะคะนี้น้องเป็นคนที่กล้า
ดูหน้าดู
ชอบยกมือถามเนาะเวลามีงานหน่วยงานจัดอบรมอย่างนี้ค่ะอย่างอบรมอัคคีภัยเมื่อกี้เนาะจากน้องเป็นคนขี้กลัวน้องขอไป อะไรนะไปลอง ดับเพลิงนะคะใช่ไหม
ค่ะกลัวเนื้อเปิดไฟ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 เองเปิดเองติดไฟ
ไป ไม่กลัวไม่กลัว ใช่ ใช่ ค่ะ คือ
ไฟไหม้ไฟไหม้
ค่ะ มีอบรมอะไรนะคะ สิ่งที่น้องได้รับก็คืออยากให้เห็นว่าเรามีพัฒนาการเนาะ
เปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟ
กล้าพูดกล้าถามกล้าแสดงออกนะคะกลุ่มของ3คนนี้นะคะด้วยความที่ น้องเคยอยู่ในความพึ่งพาอยู่ในสถาน สงเคราะห์มานะคะแล้วก็อยู่ในสถานฝึกมาก็ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเขาได้อย่างมากที่เขาได้มีงานทำมีเงินมีศักยภาพในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการซื้อหาอาหารปรุงทานเองหรือที่พักอาศัยการเดินทางไปมาของเขาโดย ชีวิตที่เขาออกแบบเอง ไม่ต้องให้ใครกำกับนะคะอันนี้คือความภูมิใจของบ้านศรีวนาลัย ที่ได้ทำ บ้านหลังนี้โครงการ กิจกรรม70 วันบ้านสัจจังของฉันนะคะน้องก็นำไปปฏิบัติอยู่ที่บ้านพักของทั้ง3คนไม่ว่าจะเป็นการกินอิ่มนอนหลับกินผักกินน้ำออกกำลังกายนะคะสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่น้องไปทำ อย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีผลต่อสุขภาพร่างกายน้องนะคะไม่ค่อยเจ็บป่วยเนาะ
นะคะ
ไม่ค่อยเจ็บป่วยสบายดีเพราะน้อง
ตัว
ประพฤติตัวดี นะคะกินอาหารดีนอนหลับเป็นเวลา นะคะออกกำลังกายนะคะอันนี้คือสิ่งที่ เราเห็นอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ของบ้านศรีวนาลัยเรามุ่งหวังว่าเด็กที่อยู่ในสถานหรืออยู่ในศูนย์นะคะสามารถออกไปดำรงชีวิตได้ถ้าเขาได้รับการ การจ้างงานแบบนี้แล้วเราก็สอนให้เขามีการออมนะคะมีการวางแผนในอนาคตว่าถ้า ครบอายุ60 ปีมาเราจะทำอะไรยังไงหรือถ้ายังไม่ถูกเลิกจ้างเนาะหรือถ้าไม่มีการจ้างงานน้องก็จะต้องออกแบบชีวิตของเขาร่วมกันยังไงอันนี้ก็คือ step ต่อไปในการที่เราจะพัฒนากลุ่มของ3คนในบ้านน้อยบ้านนี้มีรักนะคะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาววาลิรีก้อนคำบานะคะเป็นคนพิการทางการได้ยินค่ะทำงานค่ะทำหน้าที่เจ้าหน้าที่ธุรการรับส่งหนังสือนอกหนังสือในสรุปวันลานะคะการใช้ยวดยานพาหนะในหน่วยงานการนำส่งไปรษณีย์ถ่ายเอกสารสแกนเอกสารนะคะเสนอแฟ้มให้ผอ.เซ็นนะคะ ค่ะอันนี้งานทั้งหมดที่น้องทำอยู่นะคะรวมทั้งการเวียนหนังสือด้วยนะคะ เวียนหนังสือค่ะเวียนหนังสือค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญมนอุปการค่ะ พิการทางการเคลื่อนไหวค่ะ ทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประสานงานนปคค่ะ ได้รับการจ้างงานจากบริษัท King Power International จำกัดค่ะ ที่ดิฉันได้รับก็จะเป็น ดูแลโหนด ดูแลนจพที่โหนดดูแลนะคะ ก็ให้คำปรึกษาในการทำรายงานประจำเดือนนะคะ ก็ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ 70 วันมหัศจรรย์ของฉันค่ะ โมเดลวันละ10 บาท ซึ่งดิฉันก็ได้เข้าร่วมในโครงการด้วยแล้วค่ะ แล้วก็ความประทับใจที่ได้ รับจากการจ้างงานคือมีความประทับใจ จากเพื่อนร่วมงานค่ะ ได้รับกำลังใจจากเพื่อนร่วมงานแล้วก็เจ้าหน้าที่
สำหรับนางสาวธัญมนอุปการนะคะที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท King Power International นะคะ ก็ได้มาช่วยงานโหนดได้เยอะนะคะในการที่ประสานเครือข่ายในพื้นที่จังหวัดอุบลทั้งหมดที่มีการจ้างงานไม่ว่าจะเป็นของ งานอาชีพอิสระ งาน IW นะคะโครงการเยาวชน และครอบครัว IW แล้วก็งานประจำหน่วยงานที่อยู่ในเขตพื้นที่อันนี้ก็มาแบ่งเบาภาระของหน่วยได้เยอะตามที่เราได้มอบหมายให้ช่วยประสานงานด้านต่างๆตามกิจกรรมที่ทางมูลนิธิและสอค.มอบหมายมาน้องก็เป็นกลไกในการขับเคลื่อนร่วมกับทีมงานของบ้านศรีวนาลัยได้อย่างดีทีเดียวนะคะเรานี้ก็เราลงไปถึงเนาะเราลงไป เยี่ยมเราไปลงไปช่วยในการที่ ประชาสัมพันธ์ในการที่เราไปบอกกล่าวเล่าสิ่งดีๆในการจ้างงานเชิงสังคมให้กับคนพิการที่อยู่ในชุมชนและอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลที่ยังไม่เข้าถึงสิทธิ์การจ้างงานนะคะอันนี้ก็คือเป็น พลังในการขับเคลื่อนของเรานะคะขอบพระคุณบริษัทเป็นอย่างสูงค่ะที่ให้การสนับสนุน ตำแหน่งงานดีๆกับคนพิการที่มีศักยภาพพร้อมที่จะมาขับเคลื่อนช่วยเพื่อนคนพิการต่อไป ในอนาคตต่อไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ